สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวมิถุนลัคนามิถุนนะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุนในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเราจะอ่านตัวตนของคุณนะคะ การงานการเงินสุขภาพ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะ เต็มๆเราจะไปอ่านให้ในคลิปความรัก ซึ่งเดือนนี้ทำไว้ให้แล้วไปดูกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลย โอเคค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะ มิถุนลัคนามิถุน อย่างแรก หน้าไพ่เนี้ยจริงๆอ่ะ มันดีนะสำหรับคนที่ที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์หรือคนที่ทำงานประจำแล้วมีรายได้เหมือนแบบถ้าฉันขยันมากขึ้น เงินฉันจะได้มากขึ้น อืม เพราะว่าตำแหน่งเก้าเหรียญกับตำแหน่งกระดุมพระที่ขึ้นมาในตำแหน่งการเงินอ่ะ มันหมายถึงถ้าคุณขยันมากอ่ะ คุณก็จะมีรายได้เข้ามามาก มีคนติดต่อเข้ามามาก มีคำสั่งซื้อเข้ามามาก มีลูกค้าเข้ามามากนะคะ จากที่เห็นตรงนี้เนาะ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ แต่ถ้า แต่ถ้ามันเป็นในในเรื่องของคนที่ทำงานประจำรายได้เท่าเดิม เก้าเหรียญตรงนี้มันคือสภาวะหนึ่ง โอ้ยอยากมีตังค์จังเลย อยากมีเงินกองไว้จังเลย เพราะสิ่งที่มาแปดไม้อ่ะ บางท่านมันเป็นรายได้ที่จะต้องมาจากการการ move การย้ายไปทำอย่างอื่นเพิ่ม แต่บางท่านตรงเนี้ยมันคือค่าใช้จ่าย อืม มันคือค่าใช้จ่าย ทำไมพี่ต้องอ่านแบบนี้ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งอื่นๆที่เชื่อมโยงขึ้นมา มันทำให้พี่ต้องอ่านแบบนี้ เพราะฉะนั้นชาวมิถุนยังอยู่ในโหมดของเรียกว่าถ้านอกเหนือจากที่พี่อ่านอะเออ นอกเหนือจากงานที่เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราขยันแล้วเราได้มากเพิ่มอะ มันคือการที่เราจะต้องวางแผนเกี่ยวกับการงานและค่าใช้จ่ายของตัวเองที่ดี เพราะอย่างหน้าไพ่ที่ขึ้นอะถามถึงโชคลาภไปยังไม่มีที่เห็นแน่ๆนะคะ แบบเสริมเพิ่มเติมขึ้นมา สอง ในตำแหน่งสหัสชาที่ขึ้นโดยไพ่เจ็ดดาบอะ มันก็มีเกณฑ์นะที่คุณจะได้รับสายจากพี่มิตรน้องมิตรทั้งหลายแหล่ได้ แล้วก็รวมถึงสภาวะที่บางท่านน่ะ เพื่อนคุณเลยอะ เพื่อนคนใกล้ตัวคนรอบตัวของคุณน่ะ หรือแม้แต่พี่น้องอะ ไพ่ขึ้นเจ็ดดาบแบบเนี้ย หนึ่ง มาแบบเขารู้ เขารู้ว่าธุรกิจเนี้ยไม่โอเค แต่เขาต้องดึงคุณเข้าไป หรือสอง มาแบบไม่รู้เลย ก็คือเขาแค่มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องชวนคนไปลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างสมมุติอะนะ ก็คือเหมือนแบบว่าไม่รู้มาเหมือนกัน แล้วก็มาพากันไปเสียหาย อันนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงจาก จากตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ เอิ่ม ติดกล้องวงจรปิดไว้แถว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 รั้วบ้านก็ดีนะ มีความรู้สึกนะคะ ติดไว้ก็ดีนะ เพราะว่าแบบ ของหายได้อะจากในหน้าไพ่ตรงนี้ รวมกับไพ่เจ็ดไม้ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ ในตำแหน่งพันธุอ่ะ มันหมายถึงบ้านถึงรถ ระบบความรักษาความปลอดภัย เอ่อ กล้องวงจรปิด สัญญาณกันขโมยอะไรทั้งหลายแหละต้องเข้ามิถุน ตอนนี้เท่าที่เห็นนะ ถ้าคุณอยากพิทักษ์ทรัพย์ของคุณไว้ได้นะ อีกอย่างหนึ่ง สามไม้เท้าในตรงนี้มันค่อนข้างบ่งบอกชัดเจนว่าในเวลานี้คุณกำลังโฟกัสอยู่กับอะไรที่ มันค่อนข้างแตกต่างจากเดิมที่คุณเป็น บางท่านถ้าเป็นเรื่องเรียน เรียนไปได้สักพัก อาจจะเริ่มมีความรู้สึกเหมือน ฉันควรเปลี่ยนดีไหมนะ อันนี้มันใช่ฉันหรือเปล่า หรือมันอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าฉันควรจะไปต่ออะไรดี บางท่านถ้าทำงาน บางท่านอาจจะกำลังทำงานอยู่กับสิ่งที่แบบ ฉันไม่คุ้นเคย ฉันไม่คุ้นชิน ฉันไม่ถนัด อะไรเงี้ย แต่อยากให้ลองดูนะ เพราะว่าสามไม้เท้าอ่ะ เป็นไพ่ของการที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่มันยังเติบโตได้ นะคะ อืม ตำแหน่งการงานที่ขึ้นเป็นไพ่เดอะมูนกับปุตตะที่ขึ้นเป็นไพ่แปดดาบอะ ทั้งลักษณะงานมันไม่คลุมเครือ คอนแทคสัญญามันไม่โอเคอะ เนี่ย แล้วพอเจ็ดดาบขึ้น ขึ้นเป็นไพ่เนี่ย แปลว่าคุณจะสามารถถูกทริกกี้ได้จากคน แวดล้อมรอบตัวคุณอะ เออ เพราะฉะนั้นอะถ้าคุณจะต้องเซ็นคอนแทคกับใครด้วยเรื่องของหน้าที่การงานให้ระมัดระวังหรือการเซ็นค้ำประกัน กับคนใกล้ตัวคนรอบตัวพี่น้องเพื่อนฝูงบุตรบริวารอะไรเงี้ย มันอาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นคิดให้ดีว่าไหวหรือเปล่า มันโอเคไหม เด็กถือเหรียญขึ้นมาในตำแหน่งอริ อ่ะ บุตรบริวารสามารถสร้างปัญหาให้ได้ หรือถ้าตัวเราเองในเวลานี้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องวางแผนการใช้เงิน เด็กถือเหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า ถ้าสมมติว่าเรา ทำงานประจำอยู่ แล้วมันมีรายได้อื่นๆเข้ามานะคะ แม้มันจะเล็กน้อย แต่แบบไพ่อยากให้ อยากให้ทำ อยากให้รับไว้ก่อนเพื่อช่วยบริหาร หรือเรียกว่าใช้เงินในเวอร์ชั่นที่ เหมือน คือเรามีอ่ะ แต่เราใช้เหมือนเราไม่มีอ่ะ พี่ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงอ่ะ แต่มัน มันจะช่วยให้คุณแก้ปัญหาตรงนี้ได้ รวมถึงกระทั่งถ้าตอนที่เราจะทำงานนะคะ เราอาจจะต้องนั่งพิจารณาดูให้ดีว่า งานที่เราทำอ่ะ ตอนนี้มันได้เท่านี้ แล้วถ้าเพิ่ม add on ไปอีกในอนาคตอ่ะ มันจะเป็นยังไง เหมือนค่อยๆพิจารณาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพราะปกติอ่ะ ด้วยความที่มิถุนเป็นธาตุลมเนาะ เวลาทำอะไรเนี่ย คิดและทำเร็ว แต่บางทีด้วยความคิดและทำเร็วของคุณอ่ะ มันจะขาดคำว่าความรอบคอบ จนมันสามารถสร้างปัญหาให้คุณได้ ตำแหน่งวินาศขึ้นเป็นคิงถือถ้วย บางท่านระมัดระวังการมีประเด็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เพราะไพ่ตัวตนขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญ บางท่านเจอกับความสัมพันธ์ที่คุยกับเราอยู่ดี เอาเขาไปมีแฟนใหม่ หรือสอง เขาหาเหตุไปห่างจากเราทำให้เรารู้สึกโสด เพราะว่าเขามีงานใหม่ เขามีอะไรใหม่ๆขึ้นมา ไพ่ใบนี้มันจะดีในกรณีที่ถ้าวันข้างหน้าตัวคุณเอง ในช่วงระยะเวลานี้มี partner ใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงาน ข้อดีคือหาลูกค้าใหม่ได้ อืม หาลูกค้าใหม่ได้ หาคนทำงานใหม่ได้ ได้คนมาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการงานได้ แต่ข้อเสียคือให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะมีประเด็นกันด้วยคำว่าของใหม่ อืม คนใหม่รักใหม่งานใหม่จะทำให้คุณและคู่ห่างกันนี้ให้ระมัดระวัง ในตำแหน่งสุภะนะคะ ขึ้นเป็นไพ่ The Magician แล้วก็มีมรณะขึ้นเป็นไพ่เก้าถ้วย อ่ะ อันเนี้ยอยากให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของน้ำหนัก ในเรื่องของฮอร์โมน ในเรื่องของข้อเข่า ให้ระวัง แล้วก็ตำแหน่งของสุภะที่ขึ้นเป็นไพ่ The Magician ถ้าช่วงระยะเวลาอันใกล้มีโอกาสไปสอบภาษา ให้ไปสอบ อืม เกี่ยวกับภาษาอยากให้ไปสอบนะคะ บางท่านถ้าที่ผ่านมาคุณเคยเหมือนแบบไหว้ครู นับถือใคร นับถืออะไรไว้ สุภาพเป็นไพ่ The Magician นั่นแปลว่าบางครั้ง ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออก คุณอาจจะต้องนึกถึงครู นึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึงผู้ที่เคยสอนมาอะไรอย่างเงี้ย จากไพ่ใบนี้นะ ก็ช่วยเหลือได้ เพราะอย่างน้อยๆในลาภะก็ยังเป็นคิงถือไม้ เหมือนเป็นลักษณะของคนที่ในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันมีเรื่องอะไรหรือการทำมุมของดาวหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้คุณแบบคิดไม่ออกว่าจะต้องทำยังไง แล้วค่อยๆค่อยๆมึนๆงงๆเดินไปสู่ปัญหา ทั้งๆที่ปกติคุณเป็นคนรู้ได้อยู่แล้ว เรื่องแบบนี้คุณแก้ไขได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้แหละ มุมดาวหรืออะไรสักอย่างอาจจะเป็นจังหวะที่ตัวเราขึ้นเป็น The Moon ขึ้นเป็นไพ่แปดดาบ มันถูกลายล้อมรอบด้านไปด้วยอะไรที่ทำให้คุณต้องคิดไปในทิศทางนี้ ให้ระมัดระวัง เพราะฉะนั้นสามไม้คือทางออก อะไรที่คุณมีความรู้สึกมันเลี้ยวได้แค่ซ้าย มันเลี้ยวได้แค่ขวา มันยังมีเส้นที่ตรงไปได้อยู่ อืม อะไรประมาณเนี้ย เราอาจจะต้องคิดแบบแตก choice ขึ้นมาให้ได้อีก นี่คือทางออกที่พี่พอที่จะช่วยคุณได้นะ แล้วในบางท่านนะ ถ้าเป็นลักษณะของการที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการ request ในเรื่องของการงานการเงิน แปดไม้มันเป็นไพ่ take action แปดไม้เป็นไพ่พูดออกไป แปดไม้เป็นไพ่อยากได้อะไรให้ไปพูด อยากได้อะไรให้ไปบอก อยากได้อะไรให้ไปทำอะไรเงี้ย อืม แค่นึกกันไม่ได้ ต้องไปทำ ต้องไปพูด ต้องไปเจอ เป็นไพ่ take action ความมั่นคงยังอยู่ที่การ take action อยู่ที่การเลือกพูดเลือกคุย ปัญหาที่เกิดขึ้นจากไพ่แปดดาบ ถ้าคุณกำลังเจออะไรแล้วรู้ความรู้สึกว่า โอ้ยชีวิตฉันถูกล้อมหน้าล้อมหลังมากเลย ปัญหารายล้อมรอบด้าน หันไปสิบทิศปัญหาล้อมทุกทิศอะไรเงี้ย แปดดาบเป็นไพ่ที่ขึ้นมาบอกบอกว่าไม่หรอก ที่เรายังอยู่ที่ปัญหาเพราะเรายังไม่ได้เดินออกมาจากปัญหา อารมณ์ประมาณนี้ สิ่งที่คุณเจอมันแก้ไขได้ค่ะเท่านั้นเองที่ไพ่อยากที่จะบอกนะ โอเค ขอไพ่ให้มิถุนค่ะไพ่แนะนำหน่อย อืมเอาดีๆ มีไพ่คนลอง อืม สัมผัสพิเศษ ช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเซนส์เนาะ มิถุนอาจจะเป็นคนมีเซนส์เชื่อเซนส์ตัวเองได้แล้วก็ อาจจะได้ไปสถานที่เก่าๆสถานที่โบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะสายลมจอย เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะอยากหา พลังงานดีๆให้กับตัวเองเนาะหา vibe ดีๆให้กับตัวเองบรรยากาศที่ดีสถานที่ลมเย็นๆสัมผัสธรรมชาติ บางท่านไปทำบุญไปวัดไปวาไปสถานที่โบราณต่างๆสถานที่ที่สร้างมาหลายสิบปีบางท่านหลักหลักร้อยปีขึ้นไปอะไรเงี้ย แล้วบางทีมันอาจจะเป็นที่ที่สร้าง inspire อะไรหลายๆอย่างให้คุณได้คุณอาจจะได้พบสัจธรรมพบทางออกจากปัญหาที่คุณเจออยู่ลองหาเวลาไปทำสมาธิกับสถานที่ประมาณนี้ดู แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่พลังงานดีๆพลังงานโอเคเพราะถ้าไพ่ขึ้นไซคิกแบบนี้แปลว่าจริงๆชาวมิถุนคุณเป็นคนแบบ มีเซนส์อะไรบางอย่างว่าจะต้องดำเนินไปหรือแก้ไขปัญหาในทิศทางไหนแต่ปัญหาหรือสภาวะกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันน่ะทำให้คุณน่ะขาดหรือหลุดจากเซนส์ตรงนี้ที่คุณมีลองใช้วิธีนี้ในการเรียก ความรู้สึกเรียกจิตใต้สำนึกเรียกเซนส์ของคุณกลับมาดูนะคะ โอเคจบไปแล้วค่ะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวมิถุนลัคนามิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ